สวัสดีค่ะ เซลล์น้องเอนะคะ วันนี้พามาพบกับรถ Vios เข้าใหม่สีดำสีขายดีสีหายากนะคะ ที่อยู่ด้านหลังเป็นปี 2017 409,000 บาท บอกเลยว่าฟรีดาวน์ได้เลยสำหรับคันนี้ ยอดจัดได้เยอะมาก เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ และนี่ก็คือโฉมหน้าของ Vios ปี 2017 สีดำนะคะ บอกเลยว่ารุ่นนี้เครื่องแรงและเร็วนะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆ ออกตัวก็ทันใจวัยรุ่นอย่างแน่นอนที่สำคัญนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ 409,000 บาทเป็นรถปี 2017 นะคะ ไมล์น้อยๆนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 จองเพียง 999 บาทนะคะ ออกรถ 3,900 นะคะสำหรับคันนี้ใครอยากได้โทรหาเซลล์น้องเอที่เบอร์ 0945989256 นะคะ นี่ขนาดมืดแล้วนะคะ ยังสวยขนาดนี้ นี่ ให้ดูความสวยความเงาของสีนะคะ อันนี้เป็นสีเดิมโรงงานนะคะ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ 1 ปีเลยนะคะสำหรับรถที่เราสามารถโทรกันมาได้เลยนะคะ ที่เซลล์น้องเอนะคะ ใครอยากได้รายละเอียดแบบจัดเต็มภายนอกภายในทุกมุมหรือหัวน็อตทุกตัวก็สามารถขอกันมาได้เลยนะคะ แอดไลน์ได้เลยเบอร์นี้ รุ่นนี้ประหยัดน้ำมันสุดๆนะคะ เป็น 1.5e นะคะ สวยทั้งภายนอกและก็ภายในนะคะ รถเดิมเกรด A ไม่เคยชนนะคะ ของเราถ้ามีก็แค่เล็กๆน้อยๆนะคะ นี่ให้ดูความเงาของสีตอนกลางคืนนะคะ เด่นมากนะคะ แล้วก็สีนี่แวววับเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครพลาดคันนี้ถือว่าพลาดมากๆนะคะ อย่าลืมทักทายกันมาได้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะน้องเอจะพารถอะไรมาให้ชมกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ